มีข่าวดีนะคะ ก็เป็นนกฟลามิงโก้ค่ะ ก็มีสมาชิกเพิ่มใหม่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ประชาชนก็เข้าเยี่ยมชมได้แล้วด้วยค่ะ
ค่ะ
สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ ได้สมาชิกใหม่เป็นลูกนกฟลามิงโก้แรกเกิด เพิ่มอีก 2 ตัวที่เกิดจากนกที่เลี้ยงเอาไว้ทำให้ปัจจุบันสวนสัตว์เชียงใหม่มีนกฟลามิงโก้อยู่แล้ว 37 ตัว หากรวมสมาชิกใหม่ก็เพิ่มอีกก็จะเป็น 39 ตัวนะคะ ลูกนกฟลามิงโก้นั้นตอนนี้สุขภาพก็แข็งแรงดีค่ะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลกันอย่างใกล้ชิดทีเดียวค่ะ ตอนนี้ลูกนกฟลามิงโก้ก็ถูกนำมาไว้ที่บริเวณทางเข้าด้านหน้าสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ซึ่งก็เห็นเลยถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเดินเข้าประตูไปก็จะเห็นเลย เพราะว่าทั้งสองตัวนี้น่ารักมากนะคะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงประวัตินกฟลามิงโก้นิดนึงก็จะเป็นนกที่อาศัยอยู่ในทวีปยุโรปกับเอเชีย คือยุโรปจรดเอเชียเลยนะคะ ที่บริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียน รวมทั้งในทวีปแอฟริกาด้วย นิสัยของนกฟลามิงโก้ก็จะรวมกันเป็นฝูงใหญ่ มีอยู่กันนะคะ ตัวเมียเนี่ยจะวางไข่เพียงใบเดียว
อืม
ทั้งตัวผู้และตัวเมียจะผลัดกันกกไข่ ระยะเวลาฟักไข่ก็ประมาณ 28-32 วันค่ะ
เรียกว่าเป็นนกแห่งความรักนะคะเพราะว่าเขาอะมีสีชมพู เวลาเขารวมกันเป็นกลุ่มนะคะจะแบบโอ๊ยเป็นนกสีชมพูอะสวยน่ารักนะคะถึงได้มีการเต้นฟลามิงโก้ไงเพราะว่านางเวลาเดินเยืองย่าง
ใช่ เออสวยนะคะ ก็เต้นระบำฟลามิงโก้นั่นเอง แล้วก็จะมีการเต้นกระโดด
ขาเขาจะยกขึ้นกระดึงกระดึงกระดึงพูดเหมือนเคยเห็นไม่เคยเห็นนะ
ระบำฟลามิงโก้เหรอ สวยนะ
ไม่พูดถึง
บอกถึงนกฟลามิงโก้ใช่ไหม
ฟลามิงโก้คือดูตามสารคดีของนิวทีวีเนี่ยแหละ
ใช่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 ก็จะเห็นนะคะ ติดตามได้
ชอบชอบ
ใช่ค่ะ